พระธรรมคือพระพุทธ อานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่า ธรรมวินัยของพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้ว พวกเราไม่มีพระศาสดา ดังนี้ อานนท์ พวกเธออย่าคิดอย่างนั้น อานนท์ ธรรมก็ดี วินัยก็ดี ที่เราแสดงแล้ว บัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย โดยกาลล่วงไปแห่งเรา พุทธวจนะคือคำพูดที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าโดยตรง เป็นสิ่งที่ชาวพุทธทั่วโลกมีเหมือนกัน และยึดถือปฏิบัติได้เหมือนกัน โดยจะไม่ผิดเพี้ยนไปจากเมื่อกว่า 2,500 ปีที่ผ่านมา ดังพระองค์ทรงสดับรู้ว่าคำสอนของพระองค์ที่สืบทอดไปในกาลข้างหน้านั้น อาจถูกตีความจากหลายสำนัก หลายครูบาอาจารย์ หลากหลายมาตรฐาน และต่างก็ใช้ความเห็นของหมู่คณะของตน พระพุทธองค์ได้ตรัสกำชับต่อสาวกในหลายครั้ง ดังมีข้อความสำคัญให้ยึดเอาพระพุทธวจนะเป็นดั่งศาสดาตามที่ปรากฏอยู่ในหลายพระสูตรด้วยกัน
วจนะก็คือคำพูดพุทธะก็คือพระพุทธเจ้า ถ้าเรารู้จักพระเจ้านะเราก็ต้องรู้จักพุทธวจนะ ก็คือคำพูดที่ออกจากปากพระพุทธเจ้านั่นเอง ตรงๆโดยไม่ได้มีการไปบิดเบือนหรือแต่งเติม นะ หรือคำที่ปริพาชกพูดสาวกพูด หรือเทวดาพูดแล้วพระเจ้ารับรอง คำพูดเขาเหล่านั้นก็จะเสมือนหนึ่งพุทธวจนะ เพราะพระเจ้าคือสัพพัญญูผู้เดียวในโลก นะที่จะตัดสินว่าอะไรถูกอะไรผิด นะเพราะว่าต่ำกว่าพระเจ้าแล้วเนี่ยไม่ใช่สัพพัญญูไม่ได้รู้ทุกเรื่อง ความรู้ของเขามีข้อจำกัดและความรู้ของเขาไม่ได้เป็นไปเพื่อนิพพาน ดังนั้นคำพูดพระเจ้าผู้เดียวเท่านั้น นะที่เป็นไปพร้อมเพื่อความพ้นทุกข์และไม่มีข้อผิด พระองค์ผู้เป็นสัพพัญญูเนี่ยต้องการให้เราเนี่ยผู้เป็นสาวกเนี่ยศึกษาอย่างนี้ประพฤติอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้ แล้วก็ถ่ายทอดอย่างนี้นะ แล้วก็พระองค์ยังบอกอีกว่า ศาสนาเนี่ยมันจะเสื่อมไปเพราะว่ามีคำแต่งใหม่ไปเรื่อยๆมีคำสาวกภาษิตขึ้นเองคำแต่งใหม่ นะ ก็ทำให้ศาสนาเนี่ยมันเสื่อมเสื่อมเสื่อมไปเปรียบเหมือนเนื้อไม้อื่นที่ทำเป็นลิ่มตีเสริมเข้าไปในรอยแตกของกลองศึกของกษัตริย์ทศรหะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆที่สุดเนื้อไม้เดิมของตัวกลองก็จะหมดไป เหลืออยู่แต่เนื้อไม้ใหม่ณวันนี้เราก็จะเหลือแต่คำสอนใหม่ๆที่ปรุงแต่งกันขึ้นเองแต่คำสอนพุทธเจ้าไม่มี อย่างนี้นี่คือปัญหา
วันนี้หลายครอบครัวเริ่มบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความดี โดยมีต้นกล้าคือเยาวชน มีธรรมะจากพุทธวจนะ เป็นดั่งดินและน้ำ คอยรินรดและอุ้มชู ให้งอกงามและเบ่งบาน ตามครรลองแห่งธรรม ตามคำสอนจากพระโอษฐ์
การปรินิพพาน สัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่ม คนแก่ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิต ทั้งมั่งมีและยากจน ล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้า พระสูตรที่หนูชอบมากที่สุดก็คือ พระสูตรการปรินิพพานนะคะ
เพราะอะไรคะ
ที่ชอบพระสูตรนี้เพราะว่าพระสูตรการปรินิพพานนะคะ พระพุทธเจ้าพูดถึงการตายไม่ว่าใครๆก็ต้องตายจะเป็นคนหนุ่มคนแก่คนพาลเป็นบัณฑิตคนสูงศักดิ์คนจนใครก็ต้องตายอะค่ะ แล้วพระพุทธเจ้าก็ให้มีสติอยู่กับตัว ไม่ประมาท มีสติมีศีล ค่ะ แล้วก็จะบรรลุธรรมอะค่ะ ให้เรามีสติอยู่กับตัวตลอดเวลาค่ะ ถ้าหนูจะไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ให้ เรามีสติอยู่กับตัวจะทำอะไร สมมติเราเดินเราก็รู้ว่าเราเดิน เรานั่งเราก็รู้ว่าเรานั่ง เราทำอะไรก็รู้ว่าเราทำอะค่ะ ให้ดึงมาอยู่กับ ทำอานาปานสติอะค่ะ ก็คือมีสติอยู่กับตัวตลอดเวลา เวลาหนูโกรธกับเพื่อนนะคะ หนูก็จะแบบว่า วางวางวาง แล้วก็ท่องอยู่ในใจอะค่ะว่าเมื่อผู้อื่นเป็นผู้มักโกรธเราจักเป็นผู้ไม่มักโกรธ เมื่อผู้อื่นเป็นผู้ผูกโกรธเราจักเป็นผู้ไม่ผูกโกรธอะค่ะ ก็เราก็หายโกรธเร็วขึ้น ผลการเรียนดีขึ้น แล้วก็มีสติมากขึ้น
เจริญอานาปานสติ ชื่อว่าไม่เหินห่างจากฌาน ภิกษุทั้งหลาย ถ้าภิกษุเจริญอานาปานสติ แม้ชั่วกาลเพียงลัดนิ้วมือ ภิกษุนี้เรากล่าวว่าอยู่ไม่เหินห่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดา ผมชอบพระสูตรเจริญอานาปานสติครับ เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าการเจริญอานาปานสติอะครับ แม้ชั่วกาลเพียงลัดนิ้วมือ ภิกษุนี้เรากล่าวว่าอยู่ไม่เหินห่างจากฌานครับ
อันนี้เป็นอันที่เราชอบมากที่สุดเลย
ครับ
แล้วเราท่องบทอื่นๆได้เยอะไหมคะ
ก็ประมาณเกือบ20พระสูตรอะครับ
เวลาเรามาเราเบื่อไหมอะเราเป็นเด็กอะไรเงี้ยมาวัดอะไรอย่างเงี้ย
เป็นบางครั้งที่เบื่อครับ ก็ตอนนั้นรู้สึกว่าทำไมแม่ไม่พาไปเที่ยวบ้างอะไรประมาณเนี้ยครับ มาแต่วัด ตอนหลังๆไม่เบื่อแล้วครับ
เพราะอะไร
ก็เพราะว่าคำของพระพุทธเจ้าครับทำให้ผมไม่เบื่อ
แล้วมันมีผลต่อชีวิตเรายังไงกันบ้าง
มีสติไม่ลืมลม เดินเดินไปอย่างเงี้ยครับ ก็รู้ว่าเดิน นั่งอยู่ก็รู้ว่านั่ง
อะฮะ
นอนอยู่ก็รู้ว่านอนนะครับ การเรียนก็ดีขึ้นนะครับ มีสมาธิในการเรียน แล้วก็อยู่กับเพื่อนได้ดีครับ
อานนท์ในกาลบัดนี้ก็ดี ในกาลล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจะต้องมีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ พระสูตรที่ผมชอบชื่อพระสูตร พึ่งตนพึ่งธรรมครับ ท่านสอนว่าให้เจริญอานาปานสติครับ แล้วก็ตอนดูลมห้ามเผลอไปคิดเรื่องอื่น และถ้าหลุดลมหายใจและเราละนันทีได้ แล้วก็ละกลับมาอยู่ที่ลมหายใจครับ
ตอนแรกๆเนี่ยที่น้องก้าวมาท่องเนี่ยน้องก้าวเข้าใจความหมายไหมคะ
ตอนแรกๆก็ยังไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ
แล้วทำไมเราถึงอยากท่องมันเพราะมันสนุกหรือมันเป็นยังไง
เพราะว่าคำของพระพุทธเจ้าเขาไพเราะครับ
เหรอคะไพเราะยังไงบ้าง
แบบ ไม่มีผิดอะไรเลยครับ จะตอบแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะไปเลย
เรียกว่าคำ
ทรงตรัสแก่พระอานนท์ให้ใช้ธรรมวินัยที่ตรัสไว้เป็นศาสดาแทนต่อไป
ถ้าสังคมได้สิ่งที่ถูกต้องมันจะไม่เกิดประโยชน์อย่างไร ก็เพราะสังคมได้ข้อมูลที่ผิดการปลูกฝังผิดๆมันก็เลยเกิดโทษกับสังคมขึ้นมา และเราก็กลับไม่รู้ว่าคำของใครควรฟังคำของใครไม่ควรฟัง นะ เราเนี่ยมีผู้นำคือสัพพัญญูแต่เราไม่เคยใช้คำสอนของผู้นำเรา นะไปใช้คำแต่งใหม่นะแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร แล้วถ้าคนเนี่ยมารู้คำพุทธเจ้าแล้วจะไม่เกิดประโยชน์ได้อย่างไรมันตรงกันข้ามเลยนะ ดังนั้นถูกผิดเนี่ยวัดจากอะไร นะดังนั้นชาวพุทธคุณต้องมีศรัทธาว่าศาสดาของคุณเนี่ยตรัสรู้จริง ถ้าคุณไม่มีศรัทธาตรงนี้พระพุทธเจ้าก็ไม่มีประโยชน์ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปศึกษา แต่ถ้าคุณเชื่อว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้จริงมีความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหวในองค์พระพุทธเจ้า เราก็จะไปศึกษาคำสอนของพระองค์ แล้วนำมาใช้เป็น วิถีทางในการดำเนินชีวิต สังคมก็จะมีความสุขตนเองก็จะมีความสุขหลุดพ้นจากความทุกข์ได้จริง ไม่ใช่หลุดพ้นปลอมๆนะถ้าใครเห็นประโยชน์ก็นำเอาไปใช้ประโยชน์นะแล้วก็นำเอาไปปลูกฝังปัจจุบันเราปลูกฝังเยาวชนอย่างไรก็ทำอย่างนั้นนั่นแหละ จะเอาเข้าไปในระบบการศึกษาเอาเข้าไปในสื่อต่างๆ เราปลูกฝังมิจฉาทิฏฐิอย่างไรเนี่ย เอาสัมมาทิฏฐิเข้าไปปลูกฝังอย่างนั้นเหมือนกันใช้หลักการเดียวกัน เราให้นักเรียนเรียนเนี่ยศึกษามาตั้งแต่ป.1 2 3 4อ้าว เราทำยังไงกับสิ่งเหล่านั้นเราก็ทำกับคำพุทธเจ้าอย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหม ให้เยาวชนเนี่ยได้ รับการศึกษาได้รับการปลูกฝังเข้าไป เขาก็จะได้เป็นผู้ได้สดับในคำของตถาคต จนสามารถที่ว่าจะคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น ซึ่งพระเจ้าก็ยืนยันว่าคนที่สร้างเหตุปัจจัยอย่างเนี้ย แม้เขาจะขาดสติเวลาตายคือมีสติหลงลืมทำกาละ ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพของเทวดานั้นเขาจะบรรลุธรรม
ตอบแทนคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุด ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวการกระทำที่แทนที่ทำได้ไม่ง่ายแก่ท่านทั้งสอง ท่านทั้งสองนั้นคือใครคือ 1. มารดา 2. บิดา
เกิดจากตัวเองเนี่ยเข้ามาศึกษาก่อน หมายถึงว่าได้ยินได้ฟังคำของอาจารย์ที่เขาสอนวิชาทางมหาวิทยาลัยนะครับเขาจะใช้พุทธวจนะเนี่ยตอนนั้นไม่รู้จักหรอกพุทธวจนะคืออะไร ได้ยินได้ฟังแล้วก็เริ่มสงสัยว่าเอ้ยคำอย่างเงี้ยมันคืออะไร เราฟังแล้วเรารู้สึกว่าคำอย่างเงี้ย มันมาจากไหนมันฟังแล้วมันทำไมมันไพเราะมันทำไมมันฟังแล้วเรารู้สึกเราชอบอะไรเงี้ย เราก็จด wording ที่อาจารย์พูดอะจดมาแล้วก็มา search ในอินเทอร์เน็ตปรากฏว่ามันคืออยู่ในมันคือพระไตรปิฎก พอเช็คไปเช็คมาเนี่ยก็มาเจอวัดนาป่าพงซึ่งเขาศึกษาพุทธวจนะแล้วก็ประกาศคำพุทธวจนะอยู่แล้ว ก็เลยเริ่มจะชอบละพอชอบปุ๊บเนี่ยก็จะมาบอก เด็กๆว่า เปิดแกล้งเปิดให้เขาฟังในรถบ้างอะไรเงี้ย <laughs> เอาหนังสือไปวางล่อตามจุดต่างๆบ้างอะไรเงี้ยเผื่อเขาจะเปิดดูอะไรเงี้ยแล้วก็ลอง ให้แม่เขาช่วยสอนลูกอะไรเงี้ยแม่ก็โอเคก็สอนให้ลูกท่องพุทธวจนะ
หนังสือนี้ผมซื้อเองครับ
เพราะอะไรอะ
เพราะเปิดดูเนื้อหามัน น่าสนุกเข้าใจได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรลูก
คำสอนของพระพุทธเจ้า คนที่เขาขายเขาบอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้ก็เลยอยากฟัง พูดว่าอะไรสอนว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเราซื้อพ่อกับแม่รู้ไหม
รู้ค่ะ
แล้วเขาพ่อกับแม่ว่าไง
พ่อกับแม่บอกว่าที่เล่มเล็กๆก็มีให้อ่านไปอ่านเล่มเล็กก็ได้ แต่ว่ามันไม่เหมือนกัน
เออมันต่างกันยังไงอะ
แบบ เล่มเล็กก็มีเนื้อหาอีกอย่างหนึ่งเล่มใหญ่ก็มีเนื้อหาอีกอย่างหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายผ้าทอด้วยเปลือกปอ ถึงจะยังใหม่อยู่สีก็ไม่งาม นุ่งห่มเข้าก็เจ็บเนื้อ
วันนั้นก็พาไปที่วัดโขดหินน่ะเขาเห็นหนังสือแล้วเขาสนใจพ่อก็บอกรายได้เราอะนะอยากทำบุญอยากได้พ่อก็อยากอ่านแต่ทีนี้
ราคาถูกแม้จะ
รายได้เราไม่มากหนังสือเล่มเล็กที่พ่อมีก็เป็น10เล่มทำไมลูกไม่อ่านให้จบอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกหนูจะเอาเขามีตังค์ที่ไปเที่ยวสงกรานต์ ที่บ้านน้าให้เป็นส่วนตัวเขาก็เอาตังค์หนูออกก็ได้อะไรเหมือนเขาสนใจมากอะ
ตอนนั้นคุณแม่ก็ขัดน้องนะ บอกว่าไม่ต้องเอาหรอกมันแพงอะไรอย่างเงี้ยจะเอาให้ได้อยากรู้ว่า ในนี้มีอะไรในหนังสือเขาสอนอะไรอย่างเงี้ย
วินาทีที่เห็นเขาสนใจพ่อก็ดีใจปลื้มใจนะเพราะพ่อเป็นคนสนใจอยู่แล้ว พอเราพา ลูกๆไปเขาสนใจ ก็ดีใจครับตั้งแต่เขาได้หนังสือแล้วเขาก็ ทุกเย็นเขาจะอ่านวัน ละ บท
การปลูกฝังให้เด็กท่องพุทธวจนะ เช่นเดียวกับการท่องอาขยานหรือสูตรคูณ แม้ว่าเด็กๆอาจจะยังไม่เข้าใจในตอนแรก แต่เมื่อเด็กๆจำคำของพระพุทธเจ้า เมื่อถึงเวลาจำเป็น ธรรมะที่พวกเขาเคยท่องจะผุดขึ้นมาในมโนสำนึก ทำให้เกิดความใคร่ครวญโดยอัตโนมัติ ซึ่งนั่นก็เปรียบเหมือนการฉีดวัคซีนธรรมะ ให้เด็กอยู่ในศีล ในธรรม ที่ไม่ใช่รู้เพียงแค่ศีลห้าที่ต้องรักษา แต่ให้รู้ว่าถ้าไม่รักษาศีลห้าแล้ว จะส่งผลต่อตัวเอง ครอบครัว และสังคมอย่างไร